วิธีสร้างบัญชีเพื่อลงทะเบียนรับประกันสินค้าสำหรับช่าง Tasaki กดสร้างบัญชีและยินยอมในการให้เข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล จากนั้นกดสร้างบัญชีผ่านช่องทาง LINE Application ระบบจะขึ้นหน้าต่างให้กดอนุญาต ขั้นตอนต่อไปคือการกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือและรอแจ้งเตือน OTP เมื่อยืนยันรหัส OTP เรียบร้อยแล้ว จะเข้าสู่หน้าการสร้างโปรไฟล์ กรุณากดเลือก ช่าง Tasaki จากนั้นกรอกข้อมูลที่มีดอกจันสีฟ้าระบุไว้ให้ครบถ้วน ในการกรอกชื่อตัวแทนจำหน่าย โปรดพิมพ์ค้นหาแค่เพียงสั้นๆ และทำการเลือกจากตัวเลือกที่ระบบแสดงขึ้นเท่านั้น สามารถกรอกข้อมูลเลขไปรษณีย์ จังหวัด หรืออำเภอ จากนั้นคลิกตามข้อมูลที่ระบบแสดงขึ้นให้โดยอัตโนมัติ กรุณากรอกข้อมูลบ้านเลขที่ให้ชัดเจนเพื่อความสะดวกในการติดต่อ เมื่อสร้างบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบจะนำไปสู่หน้าลงทะเบียนรับประกันสินค้า คลิกตัวเลือกฉันที่ตำแหน่งขวาล่างของหน้าจอ คลิกที่ตัวเลือกโปรไฟล์ จากนั้นข้อมูลส่วนตัวและคะแนนจะปรากฏขึ้น ทำการกรอกรหัส Serial Number หรือหมายเลขเครื่องของ Condensing Unit และ Fan Coil Unit เพื่อทำการลงทะเบียนรับประกันสินค้า จากนั้นกรอกเบอร์โทรศัพท์ หรือชื่อผู้ใช้ ระบบจะทำการขึ้นข้อมูลผู้ใช้ที่ได้สร้างบัญชีไว้โดยอัตโนมัติ กรอกวันที่ติดตั้ง และปักหมุดสถานที่ติดตั้ง ในการปักหมุดที่อยู่ติดตั้ง กรุณากดตำแหน่งของฉัน และอนุญาตให้เข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบันของคุณ ในกรณีที่ไม่ได้อยู่ในสถานที่ติดตั้งขณะลงทะเบียน สามารถพิมพ์ค้นหาที่อยู่ติดตั้งได้ตามรูป หากติดตั้งมากกว่าหนึ่งเครื่อง กรุณาคลิก เพิ่มข้อมูลผลิตภัณฑ์ จากนั้นกดบันทึกข้อมูล ระบบจะแสดงข้อมูลรายการสินค้าที่มีการลงทะเบียนรับประกัน